สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ MOTONY TV นะครับ วันนี้จะมา รีวิว แอป ที่ชื่อว่า ก็เป็นแอปที่เล่นง่ายครับ หาโหลดได้ตาม Play Store นี้ก็เป็นหน้าแอปนะครับ อันแรกเลยนะครับ ก็คือแก้ไขวิดีโอ ก็คือ อันนี้ครับเนี่ยแก้ไขวิดีโอ ก็คือ เอาไว้แบบตกแต่งวิดีโออะไรประมาณนั้น นะครับ เอาไว้ตกแต่งพวกวิดีโอเพิ่มเสียงเพิ่มเพลงอะไรได้หมด นะครับ ส่วนที่2ครับ ภาพถ่ายวิดีโอ ก็คืออันนี้ผมจะไม่เข้าไปนะครับ มันเป็น แบบ ถ่ายภาพอะแบบไม่ถ่ายสดๆเลยแล้วเอามาทำ ประมาณนั้น ต่อไปครับเป็นวิดีโอ ภาพถ่ายก็คือ เอาภาพถ่ายหลายๆภาพมารวมกันครับ เราเอามาเป็นวิดีโอ ส่วนสติกเกอร์นี่ก็เป็นสติกเกอร์เป็น สติกเกอร์ที่เอาไว้ใช้ใส่ในวิดีโอครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นการตั้งค่าวิดีโอ ซึ่ง อันนี้ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร เป็นการตั้งค่าวิดีโอครับ ต่อไปครับเป็นวิดีโอหลักเลย เลือกโหมด อันนี้โหมดอะไร ตั้งค่าตัวเอง ตั้งค่าด้วยตัวเองนี่หมายถึงเราจะตั้งค่า2อันนี้ครับ มันจะมี2อันก็คือ ตัดเพื่อเติมให้เต็มนี่หมายถึงตัดภาพ เลยครับ คือแบบว่าถ้าเราถ่ายอะไรไปแล้วเนี่ย เรามาทำเนี่ย จะตัดภาพ คือมันจะมองเห็นแค่ประมาณครึ่งภาพครับ ส่วนอันที่2ก็คือปรับให้พอดีกับหน้าจอ มันก็จะปรับให้พอดีครับ จะเห็นทั้งอันเลย ผมแนะนำให้ใช้อันที่2นะครับ ส่วนนี้ติดตั้งวิดีโอคุณภาพก็คือ โหมดรวดเร็วนี่หมายถึงการติดตั้งที่ 320p ส่วนโหมดความละเอียดสูงนี่ประมาณ 300 เอ้ยไม่ใช่ประมาณ 720 นะครับ ก็คือผมแนะนำให้ใช้ที่2ต่อไปก็เป็นการตั้งค่าเส้นทางการส่งออกวิดีโอ อันนี้นะครับ บันทึกในหน่วยความจำของเครื่อง หรือบันทึกลงในหน่วยความจำ ภายนอก เลือกอันที่2ครับ ต่อไปเป็นการตั้งค่าภาษา ตั้งค่าที่อัตโนมัติไปเลย การแจ้งเตือนก็เปิดไว้ มีแค่นี้แหละครับ ขอจบลงเพียงสั้นๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม